อันนี้ก็มาด้วยการมอเตอร์ติดครับ ก็ยี่ห้อดังอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มถอด ถอดน็อตยึดนะฮะ คือลักษณะที่มอเตอร์มัน มันมีปัญหาอย่างเงี้ย เนื่องจากใช้งานมา แต่ว่าใบพัดยังโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดู คือถ้าขาดการเอาใจใส่เนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชมดู ก็จะเป็นแบบนี้ จริงสองปีเนี่ยก็ต้องขึ้นเอามาเช็คแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่แถวบ้านฝาง ขอนแก่นครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องถอด เอ่อ แกนมอเตอร์ออกนะครับ อันนี้ผมเคยแต่ว่ามันไม่ไหวครับ ข้างล่างมันเปื่อยยุ่ยหมดเลย นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ไปแล้ว อันนี้ตัวเก่ามากครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะลองดูอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่า เอ่อต้องมีเครื่องเครื่องอัด ใหญ่ๆนะฮะ ดันออกหมดเลย ตัวนี้ก็ซื้อมาราคาไม่แพงครับเนี่ยพอได้ ใช้งานดีกว่าเรา ดีกว่าเราแบบ กระแทกเอานะฮะ อันนี้ก็เอา ไขควงแหย่เข้าไปเนี่ยเนี่ยตรงรูเนี่ยนะครับ ขันสักหน่อย น้ำมันก็ใช้น้ำมันอันนี้ก่อนครับ เพื่อหล่อลื่น เดี๋ยวเราค่อยอัดน้ำมัน ผมใช้น้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับ ก็ใช้ได้สำหรับมอเตอร์แบบนี้นะครับ ไม่ได้ไปยึดติดว่าต้อง ยี่ห้อมันเป๊ะๆนะครับ เอา โอเคครับ